รัฐวัฒน์จัดให้ สยามพิวัตรร่วมกับ GU Creative และกรุงเทพมหานคร จัดงาน SPOGOMI World Cup 2023 Thailand Stage การแข่งขันกีฬาเก็บขยะครั้งแรกในประเทศไทย เพื่อร่วมเฟ้นหาตัวแทนประเทศ ไปแข่งขันชิงแชมป์เก็บขยะโลกณประเทศญี่ปุ่น โดยงานนี้ผนึกกำลังพันธมิตรทั้งภาครัฐและเอกชนที่มีเป้าหมายการขับเคลื่อนด้านสิ่งแวดล้อมในทิศทางเดียวกัน สร้างสรรค์กิจกรรมเพื่อสิ่งแวดล้อม ยกระดับการมีส่วนร่วมระดับโลก โดยงานเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 2 กรกฎาคมนี้ ณ พาร์คพารากอนชั้น M สยามพารากอน ภายในงานพบกับกิจกรรมที่อัดแน่นไปด้วยสาระความรู้ความบันเทิงที่เปลี่ยนเรื่องขยะให้กลายเป็นความสนุก โดยในวันที่ 2 กรกฎาคม ซึ่งจะเป็นการแข่งขันจริง จะมีการปล่อยตัวผู้เข้าแข่งขันณสยามพารากอนให้เดินออกไปเก็บขยะในพื้นที่โดยรอบสยามพารากอนตามเส้นทางที่กำหนดภายในระยะเวลา 1 ชั่วโมง และกลับมาแยกขยะภายในระยะเวลา 20 นาที ณ พาร์คพารากอน ซึ่งขยะที่เก็บมาทั้งหมดต้องนำมาแยกประเภท 4 ประเภท ได้แก่ ขยะพลาสติก ขยะขวดแก้ว กระป๋องอลูมิเนียม ขยะกระดาษ และขยะก้นกรองบุหรี่ ซึ่งจะมีสัดส่วนของคะแนนตามที่กำหนดจากขยะทั้งหมด ซึ่งจะถูกนำมาเข้าสู่การบริหารจัดการขยะอย่างถูกต้อง และเกิดประโยชน์สูงสุด ภายใต้ความร่วมมือในโครงการสยามพิวัตร 360 องศา Waste Journey to Zero Waste ของกลุ่มบริษัทสยามพิวัตรและ U-Turn ระบบบริหารจัดการพลาสติกใช้แล้วของ GC สำหรับทีมที่ได้คะแนนสูงสุด จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งขันเก็บขยะโลก ในงาน SPOGOMI World Cup 2023 22 พฤศจิกายนนี้ ณ เมืองโตเกียวประเทศญี่ปุ่น และจะได้รับเครื่องย่อยเศษอาหารจาก Haas มูลค่า 35,000 บาท รองเท้า และรองเท้า Eco Friendly จาก Saucony พิเศษสุดผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกท่านจะได้รับ Wiz Coin คูณ 2 จากแคมเปญ RCC Double Point ของสยามพิวัตรและการแข่งขันเก็บขยะทีมพิเศษจากเหล่าเซเลบริตี้หัวใจรักโลกมาร่วมแข่งเก็บขยะชิงเงินรางวัลกว่า 10,000 บาท เพื่อส่งมอบให้องค์กรการกุศลเพื่อช่วยเหลือด้านสิ่งแวดล้อมต่อไป นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมด้านสิ่งแวดล้อมต่างๆอีกมากมาย เช่น นิทรรศการให้ความรู้เกี่ยวกับการบริหารจัดการขยะแบบครบวงจร และการสร้างคุณค่าจากพลาสติกใช้แล้ว โดย U-Turn ระบบการบริหารจัดการพลาสติกใช้แล้วของ CG นิทรรศการแสดงผลงานจากการนำขยะพลาสติกมารีไซเคิลโดย Ecotopia ร่วมกับแบรนด์ Earthology เป็นต้น มาร่วมส่งกำลังใจให้ผู้เข้าร่วมการแข่งขันเก็บขยะครั้งแรกของประเทศไทย พร้อมร่วมกิจกรรมที่ตั้งใจรังสรรค์ขึ้นมาเพื่อร่วมฟื้นฟูและอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม สร้างผลกระทบเชิงบวกให้กับทุกภาคส่วนอย่างยั่งยืนได้ ในงาน SPOGOMI World Cup 2023 Thailand Stage วันนี้ถึง 2 กรกฎาคมนี้ณพาร์คพารากอนชั้น M สยามพารากอน